ภารกิจพิชิตหมูหันยักษ์ทั้งตัวจากวันแรกจนถึงตอนนี้ ทุกคนได้กินหมูหันยักษ์กันไปกว่า 60% แล้ว ซึ่งแต่ละคนก็ดูท้อแท้และอยากกลับบ้านกันอยู่ไม่น้อยเลย เรามาลุ้นกันว่าพวกเขาจะสามารถพิชิตหมูหันยักษ์ทั้งตัวภายในวันนี้ได้หรือไม่ ขณะที่ทุกคนยังไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองนั้นในครัวก็เริ่มเคลียร์หมูให้หมดด้วยการทำเมนูต่างๆเริ่มจากชิ้นหมูหั่นคลุกเคล้าสมุนไพรหอมกรุ่น ลาบหมูรสจัดจ้าน และไข่ยัดไส้หมูสับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะยังกินต่อไปได้อีกสักเท่าไหร่กัน
แทนแทน
มาอีกแล้ว
ยังไม่ทันหมดมาอีกแล้ว
มื้อตอนเช้ายังไม่หมดเลยนี่ระบบร่างกายโดนหมดแล้วไม่รู้ว่าอันไหนมื้อหนึ่งมื้อสองมื้อสามอันนี้เป็นอะไรครับ
หมูอบสมุนไพร
เฮ้ยต้องมีผักเยอะ
จะเล่นอะไรอ่ะ
ไม่ได้เล่น อันเนี้ยผมดูจากสายตาละผมไม่คิดว่าผมจะกินได้
ไป อ๋อพี่ยงไม่ชอบขึ้นช่ายใช่ไหม
กูกินขึ้นช่ายไม่ได้ครับงั้นจานนี้ที่กินไม่ได้โหรอดแล้ว
ไม่มี
นี่ไง
มี
มี
เหรอ
ยา ผมนั่งนี่ผม
แต่มันเคลียร์ออกได้
เฮียออกดิเฮีย
มันมีกลิ่นเข้าไปในเครื่องอ้าวคุณทำยังไงไก่หมูสมุนไพรคุณทำยังไง
ก็เอาไปคั่ว
นะคั่วคือแม่งติดเนื้อ
อ้างแล้วอ้างแล้ว
ไม่ ทุกคนรู้ FC รู้ว่ากูไม่กินขึ้นช่ายแต่ว่าอันนี้คือเหลือของมื้อเช้าเดี๋ยวฝากให้ไป
ผมทำให้มันกินง่ายขึ้น
ได้
ได้ครับ
แล้วอันนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ด้วยเนี่ย
น่าจะประมาณ 20-30%
ผมแจก อาวุธให้พวกคุณก่อนเลย
บ้าไปแล้วตาย
เอาเร็วๆลองชิมดูคนละชิ้นเนี่ยคนละชิ้นไม่อยากอยู่
ไม่อยากอยู่แต่ก็ไม่อยากกินแล้วอ่ะเบื่อหมูแล้วอ่ะน่าจะเป็นหมูแล้วอ่ะอ้วนเป็นหมูแล้วอ่ะ
อันนี้มีกี่ชิ้นเนี่ยหนึ่งสอง
3 4
โอ้ย
ปั๊บ
พวกพี่ระหว่างพวกพี่กินน่ะ มันน่าจะเยอะเดี๋ยวเราขอกำลังเสริมนักกินจุเดี๋ยวผมโทรถามก่อนนะหรออยู่ไหนเนี่ยเอาพิซซ่าถาดใหญ่ถาดหนึ่ง
ด้วย
ขอบชีสด้วย
ขอบชีสด้วยวันนี้ว่างเปล่าเดี๋ยวมาช่วยกินหน่อย เพราะว่ากองต้องการกำลังเสริมเดี๋ยวเจอกัน bye bye นะจ๊ะนะจ๊ะโทรเรียบร้อย
มาแล้วมาแล้ว
เฮียโคตรเร็วอ่ะ
เร็ว นั่งเลยเหรอ
ใช่ครับ
นั่งเลยพี่แป้งอันนี้ของอันนี้จานพี่แป้งเลย
เริ่มกินเลยเดี๋ยวเราแจกอาวุธให้พี่แป้ง
นี่เราได้ตัวช่วยสุดอลังการมาแล้วโจ๊ะเลยครับ
นี่ดูอย่างนี้เลย
อืม
ซ้ายดูขวาเลยใช่ไหมเอ๊ะ
ทำไมไม่กินอ่ะ
ไม่กินขึ้นช่ายไง
เขี่ยให้ก็ได้
มันหมักเข้าไปมันมีกลิ่นมี
นี่ไงเดี๋ยวให้เอโกะอมรูดไอ้นี่ก่อน
เฮ้ยว่างเลยว่ะไอ้เหี้ยกินเมนูนี้ไม่ได้เอาว่างเลยอ่ะว่างเลย
เอาดิ
พูดปุ๊บก็มาปั๊บ
โอ้ย
โอ้โห
ลาบหมู
จัดการ ให้เหมือนทูน่าเลย
เนาะเหมือนมากเลยอ่ะ
เหมือน
กินไปแล้วเหมือนหมาฝรั่งก็ไม่รู้
ก็ดีอยู่
อืม
ตักให้ เขาบอกให้เจ๊แป้งกินลาบใช่ไหม
หนูอยากเห็นพี่แบบตีแตงโมแตกตีอะไรแตกนะหนูอยากเห็นแบบหัวคนอย่างเงี้ย
หน้าลุม
เอาให้แตกอะเอาให้แตกอะ นี่ใครไม่อยากลำไส้อักเสบ <laughs> อยากกินหมูชิ้นนี้นะ
ฮะ
ติดเลยนะ
ติดอะไรอ่ะ
ลำไส้ติดครับ
วิทเอาชิ้นนั้นไปก่อนเลย
เอาชิ้นเล็ก
ชิ้นเล็กแต่มันหนาตึ๊บเลย
วิทเอาชิ้นนั้นไปก่อน
เฮียขา
อย่ามายุ่งกับกูตอนนี้ อย่ามายุ่งกับกู
เห็นไหมก็ไหลเยอะใหญ่อะ
ไม่เคยได้แบบว่าทำตัวสวยๆอ่ะ
โอ้
แต่ว่า ถ้าพูดเรื่องนี้ผิดแล้วถามคนข้างๆก่อน
โห
ถ้าพูดเรื่องออกมาออกช่องเราแล้วออกแนวสวยอ่ะถามคนข้างๆก่อน
ไม่มี
ไม่ใช่ช่องนี้แล้ว
เหมือนกินพิซซ่าเลยอ่ะ
เฮีย จะให้หนูกินอย่างเงี้ยเรื่อยๆไม่ได้เดี๋ยวหนูจะอ้วนหนูต้องการกินอะไรที่มัน healthy ไม่ไหวแล้ว
คุณถามก่อนทำไมครับ คุณรู้อ่ะผมจะพูดว่าอะไรผมจะบอกว่า
ช่วงทำมาหากินใช่ไหม
ไม่จะบอกว่าดูเจ๊แป้งหุ่นดีเพราะว่าเจ๊แป้งมี งานอะไรเนี่ย
ส่งมาสิ
เนี่ย
เนี่ยก็ชน
ไม่จริงจังอ่ะ เอ้า
SMILEMATCHA
ออกกำลังกายด้วยแล้วก็คุมอาหาร
อืม
เป็นประจำ
ใช่
แล้วคือแบบว่าใช้คู่กันอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้การออกกำลังกายมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ปกติจะกินวันละเม็ดก่อน cardio หรือว่าก่อนออกกำลังกาย
อ๋อก็กินก็ดีอยู่กินไปก็ไม่รู้ว่าแต่ก็ได้ผล
ก็คือทั้งกีฬาในร่มและกีฬากลางแจ้ง
เนี่ย
นั่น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 เอลสปริงมา
อย่า เขาไม่รู้เขาไม่รู้
เขาไม่รู้เหรอ
เขาไม่รู้ก็นี่ที่พูดนี่คนละเขาเข้าใจคนละความหมายนะ
เอาเหรอ
ที่กีฬาในร่มอ่ะไอ้โกเขาเข้าใจคนละความหมายนะเขาหมายถึงไอ้ตีปิงปองใช่ไหม
อืม
ยิมยิมยิม
แล้วหนูหมายถึงอะไรอ่ะ
ฮะ
อ่ะพี่วิทย์
คนชั่วอย่างมึงคิดได้เรื่องเดียวแป้งบอกเลย
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
แต่ช่วงนี้อย่าว่ายน้ำ
ลำแน่นอน
เดี๋ยวจะทิ้ง LINE แอดไว้ให้ตรงนี้นะครับผมไปล่อซื้อกันได้ เอาเก็บของเก็บของเก็บของเก็บเฮ้ยเหี้ย
ปกติเอโกะกินจะต้องแบบน่าจะ enjoy eating มากเลยอะ
อันใกล้ตายแล้ว
เหี้ยแม่งเผ็ดว่ะเฮ้ยคือกูลืมกูแดกเผ็ดไม่ได้ว่ะแม่งเผ็ด
อุ้ยลืมไป
มึงไม่ต้องแป้งมึงตอแหล แบบเห็นพี่วิทย์แบบว่าเป็น FC พี่วิทย์ใช่ไหมบอกว่าอยากตัวแบบอยากตัวใหญ่ อยากมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมึงพูดเปล่าวะ
ไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดเหรอ
ใครวะหนูบอกว่าอยากเห็นพี่วีจะสับแตงโมอ่ะแต่เป็นหัวคนอ่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้มันมีอยู่คนหนึ่งอยากให้แม่งสับเลยไอ้นั่นเลย
จะดีเหรอ
ใช่
คือจริงๆก็อยากอยู่นะ
อ๋อ
พี่วีจะรู้เลย
ใกล้หมดแล้ว ไข่เจียวยัดไส้
นี่กูจะไปกินหมูอีกนาน
ดูน่ากินนะเนี่ย
แต่นี่น่ากินพอๆกับไอ้เมื่อเช้าเลย
ยังช่วยยงช่วยย่อยปะ
ย่อย
คือหมูมันแบบติดคอแล้วชิ้นใหญ่ลงไปในกระเพาะมันก็ไม่ค่อยย่อย
หมายท้องอืดต้องการให้ท้องระบายใช่ไหม
โอ้แป้งมึงกินไป3-4 คำ
สามสี่คำไรเฮีย หมูตั้ง80 โล
ไม่ อุ้ยแม่งเผ็ด เผ็ด
เผ็ดเหรอไม่รู้สึกอะไรเลย
จอกนะ
เฮียกินเผ็ดไม่ได้
หมูติดคอ
กินน้ำดิ
คืออันนี้เป็นหมูตัวผู้ตัวเมีย
หมู
หมูอายุ
ตัวเมีย
หมูตัวเมียมัน
ที่โดนเลียจนเสียวตาย
อยากเป็นหมูทันทีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะได้กินไข่แล้ว นี่เหลือให้พี่วิทย์นะ
เอามาทั้งจานเลยจบ
จัดไป
โอ้โห
นี่แหละ
เฮ้ยนี่น่ากินนะพี่
นี่ก็ดีอยู่
หมูในซอสมะเขือเทศเหรอ
อุ้ยเฮียหนูกินมะเขือเทศไม่เป็น
อย่า
อุ้ยเฮีย
เฮียยกให้เฮีย
ลาบมึงยังกินไม่หมดเลยแป้งมึงไม่ต้องมายงมายา
ลาบ
เฮียหนู
ผมว่าน้องแป้งอยากกินต่อ
โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยเฮีย ขนมหวานมั้ยเนี่ยไอ้สัส
ขอชิมก่อนดิ
โอ้โห ไข่แม่งโคตรหวานอ่ะ
อืม
มาแล้ว
ไอติม
ไข่ทอง ไม่ใช่
อย่าปล่อยให้เธอเดินผ่าน
เฮียมากินอันนี้ที่เปิดชีพหายเปิดชีพหายชีพหายชีพหาย
อะไรนะขึ้นช่ายถ้ากินได้กินไปแล้ว
ก็ให้เขาสั่งทำขึ้นช่ายหรือเปล่า
นี่แม่งบอกแล้วแม่งทำเอง
มันไม่มีขึ้นช่ายนะผมว่า
มีกลิ่นด้วย
พ่อครัวบอกไม่ได้ใส่เลย
มี
พ่อครัวบอกไม่ได้ใส่เลย
เอาแล้ว
นี่ไง
เฮียเก่ง
ผักชีฝรั่งเพราะเมื่อกี้ผมไปถามมาแล้วเมื่อกี้เขาจะทำเมนูใหม่บอกว่าไม่ต้องใส่ไอ้ขึ้นช่ายบอกว่าไม่มีเมนูไหนใส่ขึ้นช่ายเลย
โอ้โห
นั่นไง
นั่นไงเฮีย
อย่าหมดแล้ว
รู้เลย
หมดแล้วอย่า เอาเปลี่ยนจานโอ้ยสุดยอดไปเลย
เออหนูไม่เละถ้ากินจานนี้แล้วซี่โครงมันหนูไม่กินนะ
ได้ ถ้าเอโกะกินจานนี้หมดเดี๋ยวซี่โครงที่เอาไปทำมา ไม่ต้องกิน
พูดแล้วนะ
เออ
พูดแล้วนะ ชีวิตฟังแล้วนะ
ด้วยเกียรติของลูกเสือเลย
ทำอีตีน
แป้งอย่าอึ้งดิแป้งกินด้วยสิเราอ่ะเราไม่กินเลยเรา
จะหมดแล้วเนี่ยทำไมเล่นมาแล้วเนี่ย
หมดแล้วเติมต่อได้
อย่ามามองเลยเนี่ย
แป้งสู้สู้
หุยจะหมดแล้วอ่ะ
แล้วว่าหนึ่งแป้งกินน้อยมากเลย แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกินโปรตีนอย่างเงี้ยเยอะๆป่ะ
กินตีนกินตีน
ตีน
ถนัด
ขนาดอ่ะ
วิญญาณจะออกแล้วนะเฮีย
มึงเพิ่งจะออกกูออกไปแล้ว ไอตัวเนี้ยไม่น่านิ่งนะไอตัวเนี้ยไม่น่านิ่งนะ
อย่าเพิ่งยอมแพ้กัน
โอ้โห โอ้ยทำไมมันยิ่งเย็นมันยิ่งจานใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อันนี้คือชื่อเมนูอะไรคะพี่
เอาซี่โครงเมื่อกี้ที่บอกว่ามันทานยากหน่อยเอาไปทำให้มันนิ่มขึ้นแล้วก็อบสมุนไพรมานิดหน่อยอาจจะทานง่ายขึ้น
ลาก่อย
ดูหน้าพี่วิทย์นี่ดูแบบอืดไปแล้วเลยพี่ ไหวไหมพี่
ดูเนี่ย พุงเคยใหญ่ขนาดนี้ที่ไหนชีวิตนี้
แล้วคืนนี้จะนอนได้ไหมพี่
เมื่อคืนนี้ผมกินเสร็จแล้วผมเข้านอนเลยไงมันเอนหลังนอนเลยอ่ะ ขึ้นเลยรู้สึกเหมือนร้อนวาบเข้ามาถึงคอเลย
แบบกรดไหลย้อนอะไรเงี้ยพี่
เหมือนกรดไหลย้อนอ่ะแต่ว่าเพิ่งเป็นนะ
เรามีตัวช่วย
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้โหซีนนี้ ตั้งอยู่คำอีกแล้วครับ มันคืออะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ย นี่ครับ กระเจียวผง
เจี๊ยบกระเจี๊ยบ
แต่ นี่กับกล้วยดิบอันนี้เป็นกล้วยดิบสองตัวนี้ก็คือ ช่วยในเรื่องของ พวกกรดไหลย้อน อย่างพวกกระเจี๊ยบนี่เรารู้อยู่แล้วว่าสรรพคุณมันก็ช่วยพวกเรื่องกระเพาะด้วยเซตนี้ก็จะช่วยเรื่องแบบว่าพวกกรดไหลย้อนกินดู จะให้ดูว่ามันจะเป็นเมือกเหมือนแบบว่าเหมือนเรากินกระเจี๊ยบจริงๆเลยพี่
อันนี้กระเจี๊ยบเนาะ
หนึ่งช้อนอะค่ะ
หนึ่งช้อนหนึ่งช้อน และอย่างคือของทาง usmile นี่เป็นสินค้าที่เป็นธรรมชาติ 100% เลย
ผมเห็นแล้วมันหนืดมันข้น
เรียกเหรอ
โอ้โหเขา tie-in เรียกหมาข้ามหน้าพี่วิทย์ เขา tie-in มันเรียกหมาข้ามหน้าพี่วิทย์
นึกว่า
นึกว่า
กินง่ายครับแล้วมันมีเมือกนิดๆแล้วผมได้กลิ่นกระเจี๊ยบชัดอยู่
สนใจสั่งซื้อก็ usmile นะผมเราจะทิ้งเพจแล้วก็ LINE แอดไว้ให้ทางใต้วิดีโอเนาะ
ครับผม
ลองไปหาซื้อกันได้
สะดวกกินง่าย
นอกเหนือจากที่เราเอามาแบบแนะนำอะไรอย่างนี้ ก็จะมีอีกหลายตัวไปดูที่เพจเขาได้แป้งกินแล้วเป็นไงบ้าง
ก็จืดๆทานได้
มันจืด
ง่ายๆ
ไม่มีรสชาติ
ก็เดี๋ยวเราจะมาจัดการ ซี่โครงที่เหลือ
สู้ๆค่ะ
ตอนนี้คือจะ6 โมงแล้ว
ก็อีกแล้วสู้
คือตอนนี้เราไม่รู้เวลาแล้วว่าเช้ากลางวันเย็นที่เรากินกันนะแม่งนั่งแม่งเสิร์ฟแม่งเสิร์ฟตลอดเลย
มาอยู่กับเฮียย้งนะครับก็อยากจะชวนแกมาครับ
ช่วงพักเบรกครับ เขาบอกว่าดีใจที่ได้มาอยู่กับเฮียย้ง ถามกูไหมว่ากูดีใจไหม ถามกูสักคำไหม
ทำไมเป็นคนแบบนี้
อันนี้เขาจะให้เรามาถ่ายช่องเขา เราก็ยังไม่รู้เลยว่าถ่ายอะไร
ทำอะไร
ไม่รู้ทำอะไรเลย
แล้วเขายังไม่รู้ชะตาตัวเองว่าหน้าแป้งมันติดแล้วเกิดอะไรขึ้น
เหลืองเหลือง อันไหนที่คลิปไหนที่แป้งมาเราจะเหลือง
สงสาร
แต่พี่วิทย์นี่อยากได้มากนะเขาบอกว่าอยากเชิญเจ๊แป้งมาออกคลิป
ได้
มาแล้วมาแล้ว
เฮียย้ง
สวัสดีครับ
เป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่าสวัสดีครับผมเฮียย้งนี่เลยครับผมมีโอกาสได้เจอเฮียย้งเรามาเป่าฉุบแข่งใครชนะมีสิทธิ์เลือกแล้วกัน
ได้พี่
หนึ่ง
เป่ายิง
ชก เป่ายิงชก
อันนี้ระหว่างที่เรารอตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วพี่
เมนูที่ผ่านมาวันนี้ผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่าเมนูวันแรกนะ
อร่อยกว่าเมื่อวาน
แต่ว่ายังไม่หมดวันไงเรายังไม่รู้ว่าเราจะต้องเจออะไรอีก
มันมีอะไรเหลืออยู่บ้าง จานบินไปงั้น
เมื่อกี้เฮียบอกว่าถ้าหนูกินไข่เฮียจะกินอันนี้
อีกเสี้ยวหนึ่งจำได้ไหมพี่ช่วยกินไปในจานเราอ่ะฉะนั้นเนี่ยหายกัน อันนี้เป็นซี่โครงของครึ่งเช้าที่เขาบอกว่าจะไปทำมาใหม่ให้มันนิ่มยิ่งขึ้นเพราะว่าเมื่อเช้านี้มันค่อนข้างแข็ง
โอ้โห
ไม่เอ้ย ลุยอยู่นะ
โอ้ยขอบคุณครับ
จิ้ม
<laughs> กดชิ้นเล็กๆก็ได้
เหนื่อยเคี้ยวแล้วอ่ะ
ครับ
เป็นไงพี่
เค็ม เหนียว
เดี๋ยวเป็นโรคไตอ่ะ
เนื้อดั้งเดิมมาเค็มอ่ะ
เมนูที่เรากินตั้งแต่เมื่อวานถึงวันเนี้ยมันดูเหมือนน้อยอะไรเงี้ย
เหมือนธรรมดาใช่ไหม
คือจริงๆว่าถ้าเราแบบถ่ายตั้งแบบว่าตั้งกล้องนานๆเลยมันจะประมาณ10
เออ
ชั่วโมงอะไรอย่างงี้
อืม
เพราะฉะนั้นเราตัดเฉพาะแบบช่วงน่าสนใจให้ดู
มาแล้ว
ยอมไม่ไหวแล้ว ก็ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วของก็คือยังเหลือบนโต๊ะอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูพาไปดูแม้ว่าแต่ละคนตอนเนี้ยที่พักเบรกระหว่างกินเขาทำอะไรกันเดี๋ยวไปดูไปมาอันนี้พี่วิทย์ทำอะไรอยู่พี่
ครับผมกำลังเช็คเฟซอยู่ฮะ
คืนนี้ยังไงเนี่ยนอนอีกคืนไหม
ตอนนี้เพิ่งค่อยชั่วครับ
ไม่ จะนอนอีกคืนไหมพี่
โอ้โห <laughs> สู้นะอยากกลับแล้วเนี่ยน่าจะเอวขึ้นมา36แล้วเนี่ย
โอเค
เออ
อันนี้ไม่พีเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกคนหนึ่งสวัสดีครับเบโกะ
ฮัลโหล
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ่านการ์ตูนเหรอ
ยังไงครับคืนนี้
ไม่นอนดิอยากกลับบ้าน
คืนนี้อาจจะอยู่ดึกหน่อยให้ไปทำแบบอะไรก็ได้ที่มันกินง่ายๆออกมาให้หมดเลยแล้วกันสักพักเนี่ยเดี๋ยวไปตามก่อนแล้วเดี๋ยวไปถ่าย
เฮ้ย
บนโต๊ะอีกทีหนึ่งมา อันนี้คือเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว เราเรียกพวกพี่ทั้งสองคนมาประชุมกันครับว่าคืนนี้เราจะเอายังไงครับ
ไม่นอน
จานนี้ก็ตั้งอยู่นานมากแล้ว แม่งเหนื่อยด้วยเพลียด้วยแล้วก็ อันนี้คือทิ้งไว้นานกินไม่ไหวแล้ว
แข่งแล้วอ่ะ
โอ้ งั้นเดี๋ยวเราถาม ช็อกมาเจ้าของร้านเนี่ยแม่งเดินมาพอดีมาไปรุ่น
ครับผม
ยันจะอ้วกแล้วตอนเนี้ย
จริงๆมันเหลืออีกจำนวนไม่เยอะแล้วทำได้อีกประมาณเมนูหนึ่ง
เอามาเลยจะกลับบ้าน
โอ้ เที่ยงคืนแล้วนะ
จะกลับบ้าน
มาครับลุยลุยต่อ
ก็ กัปตันทีมว่าไงเราว่างั้นกัปตันทีม
ลุยครับสู้กันเลย
ได้อย่างนั้นเดี๋ยวยกมาเลยนะ
ได้
ให้เด็กยกโอเคครับ
ระหว่างที่พวกเขาจะเริ่มกินกันต่อไปไม่ไหวแล้ว เมนูหัวหมูพะโล้สุดอลังการ ก็กำลังเคี่ยวได้ที่ กลิ่นเครื่องพะโล้หอมๆและหัวหมูที่กำลังเปื่อยนุ่ม ได้ถูกยกออกมาเสิร์ฟต่อหน้าพวกเขา
มาแล้วครับหัวหมูพะโล้ มันก็จะมีหนังและไขมันรอบๆข้าง
ดูจากสีหน้าและแววตาของทุกคนแล้วเชื่อว่างานนี้มีเข็ดการกินหมูกันไปอีกนาน
จริงๆเขาเรียกว่าเป็นคอลลาเจน
อยากจะบอกตรงๆว่าไม่กล้ากินหัวหมูอ่ะ
สุดยอดของความ ไขมัน
ไหน
ใช่หรือเปล่า แต่เหลือแค่หัวนี่นะลุยครับลุยสู้สู้มีกำลังใจผมว่าหัวมันกระดูกเยอะนะเนื้อน้อย
เฮียสองคนกินหมูหัวหมูนะหนูมาเอาทางนี้
นี่
เอานั้นใส่จานแยกก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเก็บถาดนี้ไปก่อน
มา
มันจะได้เหลือแค่อันเดียว
สุภาพสตรีครับให้เลือกก่อน โอ้ย พอไหมโอ้ย เอามาของผมบ้างมา
หมดแล้วนะ
<laughs> ท้องอิ่มหนังตามันก็หย่อนอ่ะ
มา ลุย ของร้านมึงอร่อยมากเลยครับ
โหต้องการผักอย่างมากเลย
มันหยุ่ยๆอ่ะ
อันนี้อารมณ์เหมือนข้าวขาหมูเลยว่ะ
เอออันนี้นิ่มเลยอ่ะ
เหมือนเลย
อารมณ์เหมือนข้าวขาหมูเลยอ่ะ
เหมือนเลย
ส่วนอะไรหมูก็ไม่รู้ตอนเนี้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่ใช่ดิตามันอยู่นู่นดิเอาป่ะ
อะไรอ่ะบอกมันคืออะไรบอก
เอาเหรอ กูไม่รู้อ่ะมาดูดิ
อย่าไปกินเลย
เนี่ยมีอีกนะเนี่ย
มันหยุ่ยๆอ่ะ
พีวิทเอาท่อนนี้พีวิท
มันที่แบบดูเป็น
อะไรนะ
ลองดู
ไม่ใช่เนื้อน่าจะเป็นลิ้นอ้าวลิ้นบอกจะเก็บให้บอลดีกว่า เนี่ยบอลลิ้น
เออลิ้นเว้ย
อันนี้ลิ้นบอล มาให้บอลมาเข้ากล้องหน่อยโอ้มา
โอ้ยลิ้นของดี
คาแบง นี่
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
อันนั้นใช่ลิ้นเหรอ
ใช่ลิ้นเนี่ย
นี่เนี่ยลิ้นยังเหลือเนี่ย
อ๋อครึ่งหนึ่งครึ่งท่อน
ครึ่งหนึ่งของลิ้นอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวให้ซีกิน
เนี่ยโคนลิ้นเนี่ย
ใกล้ๆเลย
ลิ้นอร่อย
บอลมันชอบกินของแปลก
อร่อยปะ
อร่อย
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการวิจัย <laughs> ชิ้นส่วนของหมูอร่อย
คือมัน
เห็นฟันหมูเลยอ่ะ เห็นฟันหมูเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูมันจะกินเข้าปากเลยเห็นฟันหมูด้วย มันกินไม่ได้แล้วนะ
ฟันผุด้วยอ่ะ มันเป็นสีดำอ่ะ
อร่อย เป็นไง
เหมือนเอโกะจูบกับหมูอะ
<laughs> เรียกผ่าแล้วกำลังพูดให้เอลโกกินหน่อย
มันก็เนื้อไม่เยอะนะเนี่ยเนื้อหมู
เยอะอยู่ เฮียย้งเอาจมูกมาเลย
อันนี้ตรงนี้จมูก
จมูกเลย
แล้วทำไมกูต้องกินจมูกจมูกใครเขากินจมูกหมูกันวะ
ดูจมูกดำๆด้วยอ่ะ
อันนี้เป็นน่าจะเป็นคอหมู
ข้อหมูหรือว่าลิ้นส่วนที่แบบ
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เนื้อคางเหรอ
ไม่ให้คางไม่ให้เนื้อ
เหรอ
ลิ้นเหรอ
ไขมัน
นี่ไงเอามาเนี่ย
ไม่สวยนะไม่สวยนะ
ยังไม่ให้จบ
อันนี้ลูกตา กลมๆอ่ะ
อ้าวไอซีอยากกินไม่ให้เหรอเราอ่ะ
ผมกับพี่บอลกันคนละดวง
คอลลาเจนคอลลาเจน
ซีมาลองหน่อยซี
ผมกับพี่บอลเมื่อไหร่พี่
อันนี้ไงซีอ่ะเนี่ยมาดิ
มันกินได้ใช่ไหม
กินได้ ใช่นี่มันอยู่ในเบ้าตา
ตามันอยู่ในเบ้าตา
นี่นี่
มันไม่ใช่มันเป็นหนังมั้ง
นี่นี่นี่
มันอยู่ใน
นี่นี่
เบ้าตา
เบ้าตา เอาดิ เอา
นั่นแหละ
ผมว่าไม่ work ว่ะพี่
ไม่ work ใช่ไหม
ปกติมันไม่คาวนะ
เหรอ
เอออันนี้ไม่คาว
มึงกินตาเหรอมึงรู้ไหมข่าว
นี่ไงนี่ไงตรงเนี้ยตรงเนี้ยตาตรงเนี้ยตาตรง
นั่นไงนั่นแหละ
อันนี้บอลน่ะอีกคน
เนี้ยตา
อันนั้นน่ะไม่ใช่มันไม่ตามันไม่น่าเละอย่างนี้นะ
เนี่ย
สมองไขหมองเปล่า
สมอง
ใช่เหรอ
ไขหมองเลย
ใช่เหรอ
สมอง
นี่ดวงตาอยู่นี่เอาอันนี้นี่
ที่ผมไม่กล้ากินวะว่ะ
ออกแนวเล่นกันแล้วเนี่ยคำเดียวเลยทีดีจะอมเข้าไปมันดุดตาขาวไง เหลือแต่กระจกตาคล้ายๆออกมาเนี่ยส่วนสุดท้ายเนี่ยซีเราปิดตำนานแล้วกลับบ้านกัน
เดี๋ยวเราจะได้กลับบ้าน
กลับบ้านกันพี่ซีลอง
กลับบ้านแล้ว
เราอยู่ที่นี่มาหนึ่งอาทิตย์เราจะได้ปิดเลยใช่ไหมพี่
เอาดีๆ2 วันเหมือน1 อาทิตย์
เอาเหรอ
1 2 3อย่าเพิ่งไปไหนนะ ลอง
อย่าถาม <laughs> เม็ดลูกตาได้ <laughs> ดำ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
แป๊บนึง
แก้วตา
ไม่อย่างนี้หรอของคุณน้ามันยังใหญ่
แก้วตาเนี่ย คน
เม็ดพริกไทยหรือเปล่า
กว่านี้เหรอ
นะ
มันเล็กอย่างนี้เลยเหรอ
ตอนนี้ผมกำลังแบบจินตนาการว่า มันเป็นแบบว่าคอหมูแล้วกัน เหมือนอยู่
เหมือนคอหมูอ้าว
กินได้
เนี่ย
ไม่แต่ถือว่าหมดแล้วไงอันนี้คือหมดแล้วมั้ง
เละละ
หมดแล้ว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 
เหลือแต่กระดูกแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เย้
ทำนานเทปนี้
พุงจะแตกอยู่แล้ว
ตอนนี้เป็นเวลา 01:18 น.ถือว่าปิดตำนานเราไม่ต้อง นอนที่นี่แล้ว ก็อันนี้เราใช้เวลาไปทั้งหมด2วันกว่าๆก็เดี๋ยวขออธิบายก่อนว่าบางคนบอกว่าหมู80โลทำไมกินกันแค่2วันกว่าๆคือหมู80โลที่เราซื้อมามันเป็นน้ำหนักหมู
หมูสดหมูสด
ทั้งตัวหมูสดก่อนที่เขาจะเอาพวกเครื่องในออกไอกระดูกออกอะไรอย่างนี้
ชำแหละ ครับ
ก็น่าจะอยู่ราวๆสักประมาณ
40ได้
40โลได้แล้วก็มันก็จะมีแบบว่าส่วนที่มันเป็นพวกผังผืดที่กินไม่ได้ด้วย
ครับ
ไขมันที่แบบมันเยอะเกินไปอะไรเงี้ยเราก็ให้ทางร้านเขาแบบเอาออกอะไรอย่างงี้ด้วย
เราขออนุญาตเอาออก
แต่ก็ถือว่าโหดอยู่นะ
พุงนี้ไม่เคยใหญ่เท่านี้มาก่อนในชีวิต ซิกแพค
หาเรื่องโชว์อ่ะ ตอนนี้คือเราจบตำนานแล้วก็ขอบคุณทางร้านหมูหันสองพี่น้องด้วย
ยินดีครับ
ครับผม
ฝากติดตามพี่วิทย์ด้วย
ครับผม Big Muscle Go Away ครับผม
แล้วก็เอโกะนะครับผม
So hungry นะคะ
แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาแบบสนับสนุนแบบว่าทำเป็นตำนานนี้เนาะ
ครับ
ขอบคุณทาง usmile ด้วยผักผงที่เข้ามาเป็นแบบสปอนเซอร์หลักเลย
ครับ
ในการทำตำนานนี้แล้วก็จะเป็นน้ำพริกของตำมั่วน้ำพริกปลาร้าแซ่บอันนั้นก็รสชาติดีเลยไม่แพงด้วย 55 บาทเท่านั้นเองแล้วก็จะมีเก็ต
อ่า ครับ เด็ด เด็ดเลยครับ
เป็นอาหารเสริมสำหรับของบำรุงร่างกายสำหรับ
ผู้ชาย
ผู้ชายก็วันนี้ก็ จบตำนานแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันตำนานหน้าโอเคไว้เจอกันครับผม
เย้
และในที่สุดพวกเขาก็สามารถพิชิตหมูหันยักษ์ที่มีน้ำหนักกว่า 80 กิโลกรัมภายใน 2 วัน ช่างเป็นภารกิจที่โหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาจนจบภารกิจนี้ กระผมอีซี่จูนขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในภารกิจครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ